ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
หลานหยี
เจ้าสาวยังอยู่ในน้ำอยู่เลย
ใช่ทำไมเขาไม่ช่วยเจ้าสาวล่ะ กลับไปช่วยน้องก่อนเฉยเลย
พี่คะ แต่พี่ฉันยังอยู่ในน้ำ
ไม่ต้องไปสนใจหรอก
ช่วยด้วย
เป็นไรไหมครับ
คุณพี่ตื่นแล้วเหรอคะ ถูกคนทอดทิ้งแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างล่ะ
ออกไป
เธอรู้ไหม ว่าทำไมฉันถึงเลือกวันนั้น เพราะว่าฉันอยากให้เธอเสียหน้า ให้เธอได้อับอายไง <laughs> เธอสมควรที่จะอยู่ใต้เงาของฉัน ผู้ชายที่เธอรักที่สุดก็ทิ้งเธอไปง่ายๆ ตอนนี้ถ้าเธอคุกเข่าขอโทษฉัน หรือไม่ก็ทำให้ฉันพอใจ อยากทำความสะอาดรองเท้าของฉัน บางทีฉันอาจจะปล่อยเธอไปก็ได้
ใส่หัวไปซะ ออกไป
พี่คะ ฉันมาด้วยความหวังดีนะ ทำไมพี่ทำแบบนี้กับฉันล่ะ
โยทำไมถึงร้ายกาจแบบนี้ หากหลานหยีลงน้ำยังไม่พอ ตอนนี้เธอมาเยี่ยมคุณด้วยความหวังดีนะ คุณยังทำตัวแบบนี้อีก
เป็นอะไรกับเธอเหรอ คนรักของหลานหยีหรือไง
<coughs> พูดอะไรไร้สาระ
หยุดพูดได้แล้ว ไปทิ้ง เราจบกัน
อะไรนะ
พี่ อย่าเอาแต่ใจนักเลย ตอนนี้ชื่อเสียงในเมืองใต้ของพี่ก็แย่พอแล้ว แค่พี่เป่ยถึงอยากแต่งงานกับพี่ก็ควรพอใจแล้วนะ
เย่หูโย ฉันเกลียดมากที่สุดตอนเธอทำตัวยโสแบบนี้ เธออย่ามาเสียใจที่หลังก็แล้วกัน
สิ่งที่ฉันเสียใจที่สุดคือฉันน่าจะรู้ตัวให้เร็วกว่านี้ว่าคุณมันเป็นพวกเอาแต่ได้ พาหลานหยีออกไป ออกไปให้พ้น
ไม่มีเหตุผลซะเลย ไปกันเถอะ